อะไรวะ อ๋อ มอไซค์ชน ชิบหายแล้ว
<sighs> กูอีกแล้ว
สู้ๆนะพี่
อืม
เฮ้ย มึงขับมอเตอร์ไซค์ภาษาเลยวะรถจอดนี่นี่ยังมาชนได้
อ้าวแล้วป้ามาจอดอะไรตรงนี้มืดๆแล้วใครจอด
กูไม่ได้จอด แล้วมึงเป็นใคร
แม่ย่านางมอไซค์ไงทำได้
มอเตอร์ไซค์มีแม่ย่านางด้วยเหรอวะ
พวกแม่ย่านาง boomer คือป้าคะทุกอย่างที่เป็นยานพาหนะมันก็มีแม่ย่านางหมดอะค่ะจักรยานก็มีบิ๊กไบค์ก็มี
แล้วเรือดำน้ำล่ะ
มี
ยานอวกาศล่ะ
มี
แม่ย่านางรถพยาบาลอยู่ไหน
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นมันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือลูกช้างป้าเนี่ยมาจอดเหี้ยอะไรตรงนี้
ทำไมจะจอดไม่ได้เขาจอดกันเยอะแยะไปทำไมลูกช้างกูจะจอดไม่ได้
คือมันผิดกฎหมายอะป้าต้องไปจอดที่ไหลทางเนี่ยแหละจอดทนโทษอยู่ข้างถนนไฟก็ไม่เปิดไฟฉุกเฉินก็ไม่เปิดกลวยเกยอะไรก็ไม่ตั้ง แล้วบางคนในช่วยเหี้ยอะไรได้บ้าง
นี่เชกูวาร่านักปฏิวัติอาร์เจนตินาผู้ไม่มีวันตายนะเว้ย
เชกูวาร่าตายวันที่เก้าตุลาคมในปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด
มันไม่ใช่ประเด็นประเด็นคือรูปดาราเคยใช้มาแล้วแต่มันไม่ work
ไอสัตว์นั่นก็ไม่ใช่ประเด็น
ประเด็นของกูก็คือว่าทำไมมึงไม่ติดแผ่นสติกเกอร์สะท้อนแสง
อ๋อ
กลัวรถพยาบาลไม่ได้รถตำรวจ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะครับใจเย็นใจเย็น โอ้อย่าเพิ่งขยับตัวนะครับเอาเงี้ยรอตรงนี้นะเดี๋ยวผมมานะครับอ่าครับครับผมครับผม
อ่ะยังไงเราสองคน
คุณแม่ย่านางตำรวจมาก็ดีแล้วค่ะช่วยหน่อยเนี่ยดูสิ
เฮ้ยมอไซค์แม่ย่านางด้วยเหรอ
คือกูต้องเริ่มใหม่ตั้งแต่ต้นเลยปะเนี่ย
นะ
ติดสินบนเจ้าที่อะเราอะ
เปล่า กูอวดมาลายเฉยๆว่าของกูสวยไหม
เออ โหจอดรถแบบนี้ไงก็ผิดอะ
เก่งจังนะกับกูเนี่ยตรงนี้ก็จอดไม่ได้ตรงนั้นก็จอดไม่ได้แล้วมึงจะมีป้ายง่วงจอดพักทำไมวะ
ง่วงก็ไปจอดนอนที่จุดพักรถดิ
จุดพักรถบรรทุกอะทั่วประเทศอะมีแค่สิบเจ็ดจุด ปั๊มก็จอดได้บ้างไม่ให้จอดบ้างแล้วเวลาง่วงนอนไม่ใช่กูไปจอดไหน
ก็จริง
สิบล้อ ขับเร็วก็บอกว่าอันตราย ขับช้าก็บอกว่าขวางทาง บรรทุกของน้อยก็โดนด่าบรรทุกของเยอะ มึงก็ด่ากูอีก พวกมึงอะรู้มะ ว่าเป็นแม่ย่านางสิบล้อลำบากแค่ไหน
ตอง อย่าลับได้ยินไหม
เออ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 
อาจิ้มน้ำจุ่มอาจิ้มน้ำจิ้มอาจิ้มน้ำจุ่มอาจิ้มน้ำจิ้ม เวลาวิ่งรถ เขาก็มีจำกัดแต่ก็ต้องทำรอบ บางทีกลางวันเขาก็ไม่ให้วิ่งนะต้องวิ่งเฉพาะกลางคืนง่วงก็ห้ามนอนจะนอนก็ต้องปลอดภัยอีกแต่ที่จอดพักก็ไม่มี
ก็น่าสงสารละแต่ไม่น่าเท่ากู
อยู่กันครบๆแบบนี้ก็ดี กูเนี่ยจะได้ถามพวกมึงว่ากูต้องทำยังไงพวกมึงทุกคนถึงจะพอใจ
คือไม่ได้บอกเลยว่าทำไม่ได้
อ้าว
ถ้าจะจอดจริงๆเนี่ยจอดได้แต่กฎหมายบอกว่าต้องจอดได้ตรงไหลทางและให้ผู้ที่ได้รับใบอนุญาตประกอบการขนส่งเนี่ยจัดให้มีเครื่องหมายหรือสัญญาณเพื่อเตือนให้ผู้ใช้รถคนอื่นๆทราบเป็นเครื่องหมายอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ แต่ต้องมีจำนวนไม่น้อยกว่าสองชิ้นโดยไว้ด้านหน้าและด้านหลังของรถห่างจากตัวรถไม่น้อยกว่าห้าสิบเมตร
เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้คือคนขับสิบล้อต้องซื้อเองหมดเลย
อืม
ไม่ใช่เรื่องพี่ป่าวะ
อ้าว
ก็ใช่ไหมล่ะมันสวัสดิการขั้นพื้นฐานเถ้าแก่ก็ต้องพอไว้ให้
อยู่ดีๆก็โวก
รอแป๊บเดี๋ยวกูมา
โอ๊ย เอ้ารถชนแล้วเนี่ยไอ้ต่อคนขับอ่ะ
มันวิ่งถึงเชียงรายแล้วมั้ง เออนี่มึงบอกกูมาก่อน มึงอะเปิดอู่ภาษาอะไรอุปกรณ์ก็ไม่มีให้
โอ้ยเสียเงินประหยัดประหยัดหน่อยเศรษฐกิจไม่ดี
โอ้โหเถ้าแก่นี่พูดจาได้เถ้าแก่จริงๆเลยมึงเถ้าแก่มากใช่ไหมมาเดี๋ยวกูแบบเถ้าแก่ฟังนะ ถ้ารถชนคนตายมึงก็ต้องจ่ายค่าเยียวยาค่าทำขวัญค่างานศพ
คนขับรถโดนจับมึงก็ต้องไปประกันตัวอีกถ้าคนขับเขาหนีมึงก็ต้องไปหาจ้างใหม่อีกของก็ส่งไม่ทันเสียเครดิตอีก
รถโดนยึดเสียค่าปรับอีกเยอะแยะ
ความปลอดภัยอ่ะไม่เท่ากับเรื่องประหยัด แต่ความปลอดภัยอ่ะคือการลงทุนที่มีแต่ได้ ได้ช่วยชีวิตคนอื่น ได้ช่วยชีวิตคนขับ แล้วมันจะกลับมาช่วยเถ้าแก่ในเวลาที่จำเป็นนะ
เคเคเค พวกเองพูดก็มีเหตุผลว่ะ
ไม่ต้องมาดราม่า ไม่ใช่ละครคุณธรรม ไปโรงพักกันทั้งหมดนี่แหละ
ถ้าง่วงโปรดจอดพักบนไหล่ทางโดยเปิดไฟฉุกเฉิน และมีสัญญาณเตือนทั้งด้านหน้าและด้านหลังรถไม่น้อยกว่าห้าสิบเมตร
เกือบลืมแล้ว มอเตอร์ไซค์กู
แด่เถ้าแก่ทุกท่าน อันว่าอุบัติเหตุบนท้องถนน เราทุกคน ควรใส่ใจใช่ไหม ความประหยัด ไม่เท่ากับ ความปลอดภัย โปรดโปรวาท เพื่อ safety ทุกที่